พี่น้องเอ้ยใครใน Aioaot แน่อัน ซอเหนือซอหยำก็บ่ฮู้ เข้าป่าซออันมาตองมาปีไทใครแน่นี่ บู้ซอเหนือซอหยำหังบู้ซอตัวหนึ่ง ซอมาปีมาตองเถอะ ซออันไก่ปลาเถอะไก่ปลามาตองเถอะ เก็บเอาไว้สูมนี้ไปกินส้ม แค่เอาไว้สูมอันนี้พี่น้อง ส้มดีตึกไปห่อเกลือเป่งนัวห่อขิงสกินคักตึกแล้ว พี่น้องเอ้ยเจ้าลงปูลงห้วยไปหัวซุกหัวส่วนไป เสียงตึกโอ้ยโอ้ยกอยไอ้กอยไอ้ ใครลงไปก็อันลมเพิ่นเนาะ มาจอบอันซอเฮ็ดเหี่ยว เฮ็ดเหี่ยวจับตัวหนู จับตัวหอก ทางมาเรามาจอบอันกอมะเกือม อีเด้มะเกือมแหน่หยาแต่หยาว่าวันมะเกือมหังคะนี่ฮู้ อีเด้กอมันน่ะกอนี่เนาะ โอ้ความสูงกอมันน่ะ อีเด้เลยแต่ตอนนี้เถอะใครเอาไปกินส้มใครแน่ กินส้มเจ็บติแน่ส้มบานนาลาด ข้างในก็ย่างฐานนักเรียนสองคนสองมาเก็บมะเกือมอันนี้เราอะไรมาเก็บมะเกือมมันตั้งเหนืออันสว่าขึ้นปู้ขึ้น อันอยู่นี่ถ่ายใครเห็นสองคนสองเมื่อแล้วนั่งถ่าเซา มันนึกกินมะเกือมน่ะนี่น้อยบักใหญ่ๆมะเกือมแน่ คักตึก ชม แม่งก่อน สมพัด บ่คือมะเกือมน้อยเหลืองน้อยๆบ่คือหั่น อันนี้น้อยหยาจ้ามะเกือมหังคะนี่ฮู้ มะเกือมน้อยๆก็หามี สมดีจึก สมพัด อยู่บ้านเมืองพี่น้องก็มีอามาอันนี้แน่ง บ้านใต้ลำไอ้โอนจำแค่มะเกือมให้เนาะแต่ว่า ต่างบ้านนี้แค่ มาไอ้แนวอื่นฮู้ มะเกือมก็มีสองสามชนิดเนาะชนิดน้อยๆอันก็สีเหลืองอันก็อันก็แม่นมะเกือมอันนี้มัน น้อยใหญ่จ้ะมัน แค่มะเกือมฮู้มาหังฮู้ มะเกือมใหญ่นะ กินก็คือมะเกือมน้อยเนาะ สมหวานจัง เอะเอะ นี่เด้ ยอดมะตุ่มใส่ปลา กินนั่น สมบานละลาดมาแน่ นำมันแน่ เลยพี่น้อง คือมาแล้วละ คือกินว่า ก่อนนะ อืม สมดีจัง พี่น้องเอ้ยเด้อันกินมะเกือมนะมากินน้ำในหวานแต่หวานมา อาโยน้ำหอยเนี่ยหวานดีตึก นี่ตักสปองมากินแค่นก่อน นี่เดี๋ยวกินมะเกือมนะในหวานแต่หวานมา
เอาหมดตัว
เย็นชื่นใจ อีเลยพี่น้องบ่หังขึ้นในหัวไอหอมแต่ไอหอมบาง ใครแม่นไหลบ่ไม่แม่นไปอินผู้สาวก็ไหลเราบ่ได้ ก็ตามได้ล้มผู้สาวแล้วไหลบ่นึงไปล้มก้นนึงดอกไอหอมตึกบ่ได้ จักบ่หังขึ้นในหัวเด้ เจ้าเหม็นเอาตามตึก ไอสองบ่ไอเท ไอหอมแต่หอมบาง บ่หังขึ้นในหัวเด้เบิ่งนำกันนี่ ไอหอมแต่หอมมาพี่น้อง ใครก็ลงมาเต็กๆมาจอบหอยแล้วไอ้ลองหอยขึ้นเมื่อก่อน พอดีไอ้หอดตางเมื่อเฮือนมาหอพักแล้ว พี่น้องเอ้ยเด็กใครมาจอบเต้า ใครเอาเต้ามากิน แต่ลายาง ผู้นั้นกำลังขึ้นนี่ไปเก็บเอาอยู่เต้งอะยอดดีเนาะจันละ ระวังนะตกไหน <laughs> จักกองขึ้นนี่ฮะ ต้มจำเจ้าเป็นคมบานคมบานให้นะ ขอบใจขอบใจ ฟังเสียงน้ำตกคักตึกเย็นซอยๆนี่เลยพี่น้องเฮ้ยอัน อันนี้ก็เป็นกินไม่ได้ มาอันมาหูฮู้มาสาฮู้คือแม่นมาหูเหรออันนี้ อันบาเอิ้นบาคือบาหูอัน ไปแกงกินไม่ได้ เก็บเอาคนนี้เราไปแกงกินไม่ได้แจ๊ผู้แจ๊ผู้ก็ตามก็แกงกินมึงนี้แต่ว่าเป็นกินเห็นก็อีกินน้ำสาวเวิงมึงไปเวิงมาคืออัน กอหูแอะกอมันแน่ เดี๋ยวว่ามันเป็นคือนี่น่ะคือว่าหูอัน อย่าแม่นมาหูแอะเบิ่งเนาะใครแม่นอันแตะบ่เอาคือนี่บ่เป็นกินแล้วเลยอันเป็นกินแม่นอันกำลังจุ้ยไปขั่วไปแกงกินก็เจ็บ ซอจังกินก็ปลาก็บ่ไหลเนื้อไหลหยำข้างในไหลแต่อันฟักมันยูมันยามาตรง เดี๋ยวอันนี้มันมาหังนี่ฮู้ คือมาหูอันบางมันคือบางหูอันใครมันอีแกงอีขวากินนั่นอันนี้มันมะเกลือม อันนี้มะตอง ไหลเต้าแอเนาะเต้าอันนี้มันฟักอัน ฟักมาแต่งตัวหนูเห็นสว่าน่ะเนาะแต่ว่าบ่ฮู้หรอกจะแค่ฟังฮู้ อันนี้มันฟักตีนเป็ดอันนี้มันฟักหอมแป้น ไข่อาซิอีจุบสักกันสามอันอีจุบสักกัน ฟ้าก็ล้มแต่ล้มมาล้มเป็นวงๆอยู่เห็น